เปิดเอกสารลับเพนตากอนตอกหน้ายูเครน สั่งลดใช้ MLRS HIMARS APU เหตุถูกรัสเซียทำลายเกลี้ยง และขาดแคลนกระสุนหนัก จากกรณีที่มีรายงานว่าเอกสารลับจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนที่หลุดรั่วออกมาบนโลกอินเทอร์เน็ต การรั่วไหลของเอกสารลับครั้งนี้ถูกเปิดเผยครั้งแรกโดย The New York Times ที่ออกมารายงานว่าพบข้อมูลที่ดูเหมือนจะเป็นความลับด้านความมั่นคงของสหรัฐ ปรากฏอยู่บน Twitter และ Telegram โดยในเอกสารรายละเอียดในประเด็นที่มีความอ่อนไหวจำนวนมาก ตั้งแต่เรื่องสงครามยูเครน ไปจนถึงสถานการณ์ในตะวันออกกลางและจีน อีกทั้งยังมีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มพันธมิตรองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่สำนักงานสืบสวนกลางหรือว่า เอฟ บี ไอ ดำเนินการจับกุมตัวนายแจ็คเตเซราอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นสมาชิกกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิทางอากาศของรัฐแมสซาชูเซตส์ฐานเกี่ยวข้องกับกรณีการรั่วไหลของเอกสารลับของหน่วยข่าวกรองสหรัฐ ต่อมาเมื่อวานนี้ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ Top War ได้มีการรายงานถึงเอกสารของเพนตากอนที่ถูกเผยแพร่ออกมา ได้มีการพูดถึงการลดการใช้ MLRS HIMARS APU โดยก่อนหน้านี้กองทัพยูเครนได้หยุดใช้ระบบปล่อยจรวดหลายลูก MLRS ของ HIMARS แล้ว นักวิเคราะห์ชาวอเมริกันมาถึงข้อสรุปนี้ โดยมีหลักฐานจากเอกสารลับของเพนตากอนที่รั่วไหลไปยังอินเทอร์เน็ต ตามที่ระบุไว้หนึ่งในรายงานที่เผยแพร่ปัจจุบันจาก ยี่สิบ MLRS ที่โอนไปยังยูเครนมีเพียง สาม หน่วยเท่านั้นที่ทำงานทุกวัน ในขณะเดียวกันแต่ละคนทำงานด้วยภาระงานขั้นต่ำ โดยเปิดตัว สองถึงสี่ ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยธรรมชาติแล้วการใช้ MLRS HIMARS ที่ลดลงดังกล่าวควรมีเหตุผลบางประการ ในรายงานเน้นย้ำว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพยูเครนได้ยิงกระสุน สิบสี่ถึงยี่สิบแปด นัดต่อวันจาก MLRS ประเภทนี้ นั่นคือพวกเขายิงในระหว่างวัน แม้ว่าการติดตั้งจะตั้งค่าเป็น หก วอลเล่ติดต่อกัน กองทัพยูเครนยังได้ออกคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ MLRS เพียง สองถึงสาม ครั้งต่อวันพร้อมกัน ตัวเลขนี้น้อยกว่าที่คาดไว้ถึง สิบ เท่า เนื่องจากคาดว่าระบบปฏิกิริยาจะถูกใช้งานอย่างเข้มข้นมากขึ้น ข้อสรุปที่นักวิเคราะห์ชาวอเมริกันได้รับเมื่อพยายามหาเหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้สำหรับการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์การใช้ MLRS นั้นง่ายมาก อาจมีเพียง สาม เหตุผลเท่านั้นสำหรับพฤติกรรมดังกล่าวของกองทหารยูเครน ประการแรกคือ การทำลาย HIMARS MLRS ส่วนใหญ่โดยกองทัพรัสเซีย ซึ่งหน่วยบัญชาการของยูเครนอาจซ่อนตัวจากตะวันตก เนื่องจากเกรงว่าเสบียงอาวุธจะลดลง เหตุผลที่สองคือการขาดแคลนกระสุน เหตุผลที่สามก็คือการประหยัดกระสุน แต่ขัดกับพื้นหลังของการเตรียมการสำหรับการตอบโต้ตามแผนโดยระบอบการปกครองของเคียฟในดินแดนที่ปลดปล่อยโดยกองกำลังรัสเซีย ควรสังเกตว่าการขาดกระสุนยังคงเป็นเหตุผลที่เป็นไปได้มากที่สุด แม้ว่าสถานที่ปฏิบัติงานนอกชายฝั่งบางแห่งอาจถูกทำลายโดยกองทหารรัสเซีย กองกำลัง อาร์ เอฟ Armed Force มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการกำหนดพิกัดของการติดตั้ง MLRS ของยูเครน การผลิตภาคตะวันตก